สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะมา เฮ็ดตะขอใส่ หลังมีดนะครับ ข้อดื้อนะจะต้องมาเลือกเหล็กสกอนนะครับ เหล็กที่เราใส่ต้อง เส้นเล็กนี่นะครับเล็กแล้วก็แข็งเหนียวนะครับคล้ายๆเป็นสปริง แต่ว่านี่อีกอันนึงนะครับอันนี้เดี๋ยวจะมางอให้เบิ่ง อันนี้ก็บอกเป็นสปริงครับงอแล้วงอเลยอันนี้บอกค่อยดี เราต้องเลือกเหล็กอันนี้เส้นเล็กน้ำนะกะ มันงอเป็นสปริงนะครับคล้ายๆเป็นสปริงนะได้เหล็กแล้วก็ มาตัดกันนะครับ เราจะมาเจียให้มันแหลมก่อนนะครับ ใส่น้ำตานะครับ ครับเมื่อเราตัดเสร็จและงอเสร็จนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเชื่อมใส่ กับหลังมีดนี่นะครับ นี่เชื่อมใส่ประมาณนี้นะครับ ไปเดี๋ยวไปเชื่อมกันครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ประโยชน์คือเอาไว้เกาะ ก้อนยางนะครับ ออกจากกระโปะนะครับ มันจะช่วยให้เราเฮ็ดงานได้เร็วขึ้นนะครับ นี่นะครับ ง่ายๆ เสร็จแล้วครับ